ด้วยจิตใจใฝ่ธรรมนำมาบวช เกิดยิ่งยวดในพระธรรมคำสั่งสอน ลาทางโลกสู่ทางธรรมไม่อาวรณ์ รางสังหรณ์จะเป็นปราชญ์เปื่อนปัญญา หวังพาตนพาคนให้ถึงฝั่ง จิตใจยังมีพระธรรมนำส่องแสง แม้อ่อนล้าจากอาพาธไม่เปลี่ยนแปลง เอาเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่สู้ต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ธุดงคสถานปฏิบัติธรรมเตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลมอยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว วันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวเนาะ วันนี้ ตามพุทธประวัติก็พระพุทธเจ้าก็ได้ลงมาจากชั้นดาวดึงส์เนาะวันนี้ ไง ลงมายังเทวโลก จากเทวโลกลงมาโลก โลกมนุษย์ <laughs> จากเทวโลก เออ ลงมาสู่โลกมนุษย์ มนุษย์โลก วันนี้ พระเจ้าก็ไป โปรด พระมารดาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ ไป สอน เทศนาธรรมให้เทวดาทั้งหลายได้ ฟัง เออวันนี้วันตักบาตรเทโว เปิดโลก วันเปิดโลกทั้งสามภพ เออ วันนี้ก็ตักบาตรเทโวเสร็จเรียบร้อยนะ วันนี้พระก็จะลงแล้ว เนี่ยไม่ใช่จากลงเทวลงจากเทวโลกดอก พระจะลงเขาแล้ว เออจากลงเขาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ลงมาจากเทวโลกเด้ ไม่ใช่ลงมาจากเทว <laughs> สวรรค์เด้ <laughs> พระก็จะลงเขาแล้วตอนนี้ <laughs> วันนี้ เออ พระลงเขาแล้ว พระสิไป พระสิไปเที่ยวตลาดก่อน ไปธุระ ไปธุระก่อน ไปตลาดจังหน่อย ว่าได้ ไปแล้วไปเลยดอก พระสิไปตลาด ลง ลงเขาไปได้ลงมาจากสวรรค์ดอก พระสิลงเขามานี่ เออ พระพุทธเจ้าก็ลงมาจากเทวโลกเด้ มาสู่ เอ่อ โลกมนุษย์นะ มนุษย์โลกมายังมนุษย์โลกเนี่ย วันนี้นะ มันเปิดโลกนะนะ เออ เปิดโลกทั้งสาม คือไปเปิด นรก มนุษย์ โลกนี่แหละ จมโลกมัน โลกมนุษย์เปิด เทวดาเนาะสวงสวรรค์นั่นน่ะคือว่าเทวโลก เออให้เห็นกัน เทวดาก็เห็นมันเทวดาเห็นอยู่แล้วล่ะมนุษย์น่ะ เนี่ยพวกมนุษย์พวกเปรตพวกอะไรเทวดาเขาเห็นหมดนั่นแหละ พวกนรกน่ะ แต่พวกเราเนี่ยพวกมนุษย์มันไม่เห็นหรอก เออไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกวันนี้ก็จะเปิด พระเจ้าเปิดโลกสาม ปางเปิดโลกเกิดขึ้นนะวันนี้ เออ ด้วยอิทธิฤทธิ์ เออ เนรมิตให้เห็นกันเปิดโลกทั้งสามให้เห็น นะ อิทธิฤทธิอภินิหารต่างๆนั่นแหละ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของพระองค์ท่าน สามารถทำได้ เฮาสิเห็นอีหยังเฮา ตาเฮาสิเห็นอีหยังเห็นแต่รูปงามๆน่ะตัวตาเฮา เห็นรูปงามๆเออ กิน กินหอมๆตัวแต่ดมกลิ่นหอมๆเห็นรูปเห็นหมดทุกอย่างความเป็นจริง เฮาตาเนื้อเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาสิเห็น เอาตาในพุ่นเด้จั่งสิเห็นได้ เออตาใน เออโดยการรักษาศีลเจริญภาวนานั่นแหละก็จะได้เห็น ตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์ขึ้นมา จึงจะเห็นเทวดา เห็น สิ่งที่ละเอียดได้ โดอก ลงเขาอ่ะ ลงเขาลงเขา ลงมาจากถ้ำ ลงจากเขา จะไปสู่ตลาด เออพระ พระมีปัจจัยแล้วก็สิออกตลาดตัวเนาะเออ เออ นี่พระมีปัจจัยแล้วตัว ตักบาตรเทโวก็ได้อยู่ตัวสองร้อยสามร้อยอยู่ เออได้สองร้อยกว่าบาทอยู่เด้ มื้อนี้ ได้ปัจจัยสองร้อยกว่าบาทก็ไป เที่ยวตัวตอนนี้ <laughs> เที่ยวตลาด เมื่อวานก็ได้อยู่เด้เมื่อวานก็ได้สองสามร้อยอยู่เด้ รวมแล้วก็ห้าร้อยอยู่เด้สองมื้อเนี่ย เออห้าร้อยบาทเพิ่นเด้พระ เออ วันออกพรรษาก็ได้สองร้อยกว่าบาท เออวันตบาทเทโวก็ได้สองร้อยกว่าบาทรวมแล้วก็ห้าร้อยกว่าอยู่ พอออกตลาดได้อยู่เด้เนาะ พอได้ค่ารถค่าลาไปก็พอแล้ว แต่ถ้าค่ารถไปก็ <laughs> ไปเที่ยวตลาด เออเดี๋ยวถ้าค่ารถค่าน้ำมันไปก็พอแล้ว เออ คืออยู่เด้เนาะ <laughs> พระ พระออกเที่ยวตลาดพะนะ โอ้ยพระจะไปซื้อน้ำตาล เออซื้อน้ำตาลแน่ เออ สิไปซื้อก๊อกน้ำแน่ ก๊อกน้ำมันซึมมันรั่วมันซึม ก็สิเปลี่ยนก๊อกใหม่ตั่วยางใหม่ซื้อแนวนั่นใหม่ สิออกตลาดไปธุระนั่นล่ะไปซื้อธุระนำไปธุระ ออกตลาดจักหน่อยเนาะ พระมีเงินแล้วเด้สองมื้อได้ห้าร้อยกว่าบาทก็เอาเปียง เออบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะได้เงินพร้อมนะสองมื้อนี่ เออเฮ็ดเวียกหยัง สวดมนต์ให้พรเพิ่นซื่อๆเนาะ ให้ศีลให้ธรรมเพิ่นซื่อๆมันก็ บ่ได้เมื่อยเดะล่ะ บ่ได้ไปตัดอ้อยดำนาเกี่ยวข้าวหยัง อืม นั่ง ให้พรเพิ่นซื่อๆให้ศีลเพิ่นซื่อๆน่ะ ก็ได้แล้วเด้ เออได้ สี่ห้าร้อยแล้วเอาเปียง ญาติโยมโว้ยตากแดดตากลมเฮ็ดงานเฮ็ดการตัดอ้อย เกี่ยวข้าวมื้อละสามร้อย เอ้ยกว่าสิได้ หน้าแดงหน้าดำหมดแล้ว พระนี่สบายแล้ว <laughs> เออสวดมนต์บ่เกินครึ่งชั่วโมง <laughs> ได้แล้วเด้ เทศน์ก็เทศน์ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วเด้ เออบ่ได้ตากแดดตาก เมื่อยอิหยังอยู่หั่น เออคืออยู่เด้เนาะพระนี่ก็ได้ คืออยู่สิอยู่โดนๆอยู่ดอก ตราบใดยังมีญาติโยมอุปถัมภ์อยู่นี่ สิอยู่โดนๆนั่นแหล้ว <laughs> มีข้าวฉันอยู่เนาะ มีข้าวฉันมีเงินใช้ปัจจัยใช้ปานนี้มันก็สบายคักตั่วพระ เออ มาบวชหลายๆเด้อเอิ้นชวนกันมาบวชหลายๆสบายคืออาตมานี่ เออเวียกการ เวียกงานการสร้างก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ ฉันแล้วก็นอน ออกเที่ยวตั่วตอนนี้ออกพรรษาแล้ว ออกเที่ยวตั่ว เออ เอาละสิไปละ ออกตลาดจักคราวก่อน